คงจะเป็นผลพวงที่คนที่มานั่งวิเคราะห์ดูดีๆแล้วก็คงจะเห็นว่าเรื่องปัจจัยพื้นฐานของเราเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลง อะไรมากมายนะครับ และณเมื่อวานเนี่ย เป็นระดับราคาที่ PE อยู่ประมาณ 12.8 นะครับซึ่งถือว่าต่ำมาก ก็น่าจะเป็นจุดที่สามารถลงทุนระยะยาวได้นะครับ ก็อาจจะเป็นอานิสงส์ให้ทำให้วันนี้เนี่ยมีคนที่ลงทุนในปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ก็ เข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งผมก็ได้ เรียนย้ำไปแล้วว่าผมยังมั่นใจในความสามารถในการทำกำไรของบริษัทจดทะเบียนของเราอยู่ ปัจจัยพื้นฐานยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเป็นนัยสำคัญนะครับ สิ่งที่ได้ทำให้ตลาดเราผันผวนใน 2 สัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นเรื่องของ เม็ดเงินที่ เคลื่อนย้ายกันอย่างรวดเร็วในตลาดโลกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราลงทุนในระยะยาวแล้วนั้นเนี่ย ก็อาจจะเป็นโอกาสดีในการที่จะลงทุนนะครับ